บอกข่าวเล่าแจ้งจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจากการได้รับทราบข่าวสารว่ากัญชาถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษซึ่งจะมีผลวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปตอนนี้ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ปลูกต้นเดียวกับบ่ได้ผู้ที่สนใจปลูกให้รอติดตามรายละเอียดต่อไปเด้อครับ
รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ ผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบล วันนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับ เมื่อวานนี้ครับผมได้มีโอกาสไปที่ อำเภอม่วงสามสิบ ไปที่ หมู่สองบ้านผือตำบลนาเลิงนะครับ ก็ ไปร่วม ในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มฤดูการผลิตใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ซึ่ง ใน งานดังกล่าวนั้นเนี่ย ก็ถือว่า หน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย เขาก็จัดขึ้นเป็นประจำนะครับในแต่ละฤดูการเพาะปลูก การผลิตใหม่ในแต่ละปี ครั้งนี้ก็ไปจัดกันที่ บ้านผือตำบลนาเลิงอำเภอม่วงสามสิบนะครับ โดยเป็นการนำเอา ส่วนราชการต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไปให้ความรู้นะครับกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ตั้งแต่เรื่องของดินนะครับเรื่องของ ปุ๋ยเรื่องของการปรับปรุงดินเรื่องของสารชีวพันธุ์ต่างๆแล้วก็ความรู้ในเรื่องของการปลูก การเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับต่างๆนะครับก็มีไปให้ได้ ถ่ายทอดความรู้กัน แล้วก็มีเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือนด้วยนะครับ สมุดบัญชีครัวเรือน รวมถึงที่ออกมาใหม่ก็คือเป็นบัญชี การผลิตนะครับเป็นบัญชีครัวเรือน ในภาคการผลิต ก็จะได้รู้ว่าต้นทุนเป็นอย่างไรในการปลูกข้าวปลูกพืชที่เราทำในแต่ละครั้งนะครับ ก็เป็น งานที่รวมเอา ความรู้นะครับเขาก็จัดแบ่งออกเป็นฐานความรู้สิบฐานด้วยกัน แล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่มาเนี่ยก็ แบ่งออกเป็นสิบกลุ่มแล้วก็ ให้เวลาไปเรียนรู้ทุกคนก็ไปได้ไปทุกฐานเลยนะครับพอหมดเวลาที่กำหนดไว้ก็ย้ายกลุ่มนี้ไปอีกฐานต่อไปนะครับจนกระทั่งครบสิบฐาน ก็ถือว่าได้ความรู้กันอย่างครบถ้วนเลยนะครับ รวมถึงได้เห็นได้แลกเปลี่ยนได้พูดคุยกันด้วยนะครับถึงการที่จะเริ่มต้นการผลิตในฤดูกาลใหม่นี้ รวมถึงทั้งนี้ทั้งนั้นใน การ ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่อำเภอม่วงสามสิบ ก็จะมีการ ให้ชมแปลงสาธิตการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ จัดเป็นพืชใช้น้ำน้อยนะครับ เหมาะสำหรับการปลูกหลังหลังนานะครับเรียกว่าข้าวโพดหลังนา ก็หมายความว่าเมื่อ ปลูกข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ความชื้นในดินก็ยังพอมีอยู่เนี่ยก็มีการ ไถกลบแล้วก็ลงข้าวโพดนะครับแล้วก็ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงเขา บ้างแต่ว่าใช้น้อยกว่าข้าวเยอะเลยนะครับ แล้วก็เป็นผลผลิตที่น่าพอใจเลยทีเดียวผมได้พบกับ เจ้าของแปลงนะครับ เกษตรกรเขาก็เล่าให้ฟังว่า ก็ถือว่าได้ รายได้ดีนะครับ ต้นทุนก็ประมาณไร่ละ ห้าพัน ขายได้เมื่อ ดูผลผลิตขายได้จากราคาประกันแล้วด้วยเนี่ย ก็ได้ถึงไร่ละประมาณเกือบเกือบหมื่นบาทนะครับก็กำไรประมาณ สี่พัน บาทต่อไร่ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดี เอ่อเป็นพืชอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่รายได้ดีแล้วผมก็ทราบจาก ทางเจ้าหน้าที่ว่า ขณะนี้เนี่ยมีบริษัทที่เขามา เปิดเป็นโรงงานอาหารสัตว์เนี่ยซึ่งเขารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยค่อนข้างอีกเยอะเลยอีกมากเลยนะครับ ซึ่งก็ต้อง อาศัยพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูก แล้วก็มีการสนับสนุนทั้งเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็มี สิ่งต่างๆที่รับซื้อกลับไปด้วยอะไรทำนองนี้นะครับเพื่อให้เกษตรกรเนี่ย ได้ปลูกแล้วก็นำเอาผลผลิตเนี่ยมาเข้าโรงงานได้นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรนะครับที่ ถือว่าถ้ามีน้ำแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการปลูกข้าวโพดหลังนาเนี่ยซึ่ง ถือว่า ต้องมีน้ำอยู่เหมือนกันนะครับแปลงสาธิตที่ว่านี้เนี่ยเขาก็ใช้น้ำจากบ่อบาดาลนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เดินชมต่างๆ แล้วก็ในสิ่งที่ เป็นองค์ความรู้อีกหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการใช้ สารชีวพันธุ์เนี่ยนะครับก็ ถือว่าลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับซึ่ง ก็ จะทำให้ดินดีในระยะยาว การลดการเผาตอซังนะครับผมก็ถามว่าแปลงข้าวโพดเหล่านี้เนี่ย เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยมีการจัดการตอซังอย่างไร เขาก็ยืนยันนะครับว่าของเขาเนี่ยไม่เผาแน่นอนนะครับ การไถกลบพรวนเข้าไปในดินเนี่ย ก็จะทำให้ดินเนี่ย มีปุ๋ยอยู่ใน ตัวเนื้อดินแล้ว เมื่อถึงฤดูเพาะปลูกข้าวในฤดูต่อไปเนี่ยเมื่อมีน้ำมาเนี่ยดินก็ เรียกว่าพร้อมปลูกนะครับใช้ปุ๋ยเพิ่มเติมก็อาจจะใช้ไม่มากนะครับนี่คือสิ่งที่เกษตรกรก็ยืนยันนะครับว่าเป็นประโยชน์มากกว่า ส่วนการเผานั้นทำให้ดินหน้าดินนี่แข็งนะครับแล้วก็ดินกระด้างไปเลยแล้วต้องใช้ปุ๋ยเพิ่มมากขึ้นก็ไปอีก ดังนั้นก็เป็นแนวทางสำคัญเลยนะครับเรื่องของการ เผาตอซังเนี่ยถือว่าทำลายหน้าดินทำลายดินแล้วทำให้ต้นทุนเราก็สูงขึ้นไปอีกในการที่จะต้องใช้ปุ๋ยมากขึ้นในฤดูกาลเพาะปลูกในฤดูต่อไปนะครับ ตอนขากลับผมก็ได้แวะทักทายกันหลายกลุ่มเลยนะครับ ก็เจอกับกลุ่มเขาเรียกว่าแฟนคลับนะครับ กลุ่มแฟนคลับที่ฟังรายการผู้ว่าพบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเนี่ยแหละครับ แม่มนสมทองนะครับกับคณะ สี่ห้าคนเนี่ยแหละครับก็มายืนรอรับ กล้าต้น ใบหม่อนนะครับ ก็ได้ทักทายกันนะครับก็ทราบว่าแม่มนสมทองเนี่ยเป็นแฟนรายการพร้อมกับ เพื่อนๆที่มาด้วยนะครับ โดยอาชีพแม่มนเนี่ยเขาก็เลี้ยงไหมนะครับแล้วก็ ทอผ้าแล้วก็เป็นผ้ากาบบัวด้วยถามว่าขายได้ดีไหมเนี่ย แม่มนเขาก็บอกว่าโอ้ยทำไม่ทันนะครับแล้วก็ทำเสร็จก็มีคนมารับไปเลยนะครับไม่ไม่ต้องไปเล่ขายเองมีคนมารับซื้อไปเลยมีเจ้าประจำอยู่ว่างั้นเถอะครับ ก็ได้ทักทายกันก็ดีใจครับที่ พี่น้องได้ รับทราบข้อมูลข่าวสารแม่มนเขาก็บอกว่าฟังทุกวันแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับผมก็บอกว่าก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพราะว่า สิ่งที่เป็นข่าวสารนี้เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยผมก็พยายามจะค้นคว้ามาด้วยตนเอง แล้วก็ดูในสิ่งที่ เป็น ทันสมัยหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ พี่น้องได้มี ความรู้ใหม่ๆนะครับ ที่ ทันสมัยอยู่เสมอเลยนะครับก็ได้ทักทายกันนะครับก็รับปากกับแม่มนว่าเดี๋ยววันนี้จะ พูดถึงแม่มนด้วยนะครับวันนี้ก็พูดแล้วนะครับแล้วก็แฟนรายการท่านอื่นด้วยนะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ ที่เป็นกำลังใจแล้วผมก็จะได้นำข้อมูลมา พูดมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังเป็นประจำต่อไปนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของ แปลงข้าวโพดที่เขาใช้น้ำบาดาลเนี่ยนะครับ ปัญหาที่ผมรับทราบมาจากเจ้าของแปลงเกษตรกรเนี่ยเขาก็บอกว่า บ่อน้ำบาดาลเนี่ยมันต้องใช้เครื่องสูบน้ำ แล้วเครื่องสูบน้ำเนี่ยต้องเป็นเครื่องสูบน้ำที่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรากฏว่ากระแสไฟฟ้าที่มีอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็โยงมา ก็ไม่ค่อยเพียงพอเพราะว่า กำลังที่ใช้มันเยอะนะครับแล้วก็อาจจะมีหลายแปลงด้วย ก็ทำให้เวลาใช้ไฟทีก็ไฟตกนะครับปั๊มน้ำก็อาจจะมีปัญหา ในในการที่กระแสไฟไม่พอด้วยนะครับอันนี้เขาก็เป็นปัญหาอุปสรรค ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของเอ่อการขยายเขตเนี่ยนะครับผมก็ได้กลับมาที่ศาลากลางก็ได้สอบถามทางการไฟฟ้าภูมิภาคไปนะครับ การไฟฟ้าอุบลเขาก็บอกว่าเขาก็มีโครงการขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตรเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็มีหลักเกณฑ์ในการที่จะคัดเลือกพื้นที่ อันที่หนึ่งอันแรกเลยเนี่ยต้องเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ ต้องจดทะเบียนนะครับถ้าเป็นเกษตรกรที่ไม่ได้จดทะเบียนอยู่ในระบบของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือมีสมุดเล่มเขียวเนี่ย ถ้าไม่มีเนี่ยเขาก็ถือว่า ไม่เข้าหลักเกณฑ์นะครับต้องเป็นหนึ่งอันแรกก่อนเลยต้องมีสมุดเล่มเขียวของเกษตรกร อันที่สองพื้นที่ต้องไม่อยู่ในพื้นที่หวงห้ามของทางราชการนะครับ ต้องไม่อยู่ในเขตป่าไม้ป่าสงวนต่างๆเนี่ยไม่ได้นะครับ อันที่สามเนี่ยจะต้องมีทางสาธารณะ ผ่านนะครับเพื่อที่จะสามารถเดิน ตัวสายไฟเสาไฟเข้าไปได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องระบุนะครับว่าท่านจะใช้ไฟนี้ไปทำการเกษตรในด้านไหนนะครับเช่น เอาไปต่อกับเครื่องสูบน้ำนะครับ แหล่งน้ำเอาจากที่นั่นที่นี่ท่านก็ระบุไปนะครับนี่คือเงื่อนไขเบื้องต้นในการคัดเลือกพื้นที่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็มีการคำนวณต่อไปอีกนะครับว่า การลงทุนสมมุติว่าต้องขยายเขตไประยะทาง หนึ่งกิโลเมตรสมมุตินะครับ แล้วผ่านเจ้าของแปลงเพียงไม่กี่รายเช่นสองรายเนี่ยนะครับ เดินไปหนึ่งกิโลผ่านแปลงเกษตรสองแค่สองรายสองครัวเรือนเนี่ย พอเขาเอาค่าใช้จ่ายมาหารดูแล้วเนี่ยนะครับเช่นค่าใช้จ่ายเดินสายไปหนึ่งกิโลเนี่ยเป็นเงิน สมมุติว่า เป็นเงิน ห้าแสนบาท นะครับ ถ้ามีเกษตรกรอยู่ในที่ได้รับประโยชน์จากไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยที่ใช้ในการเกษตรเนี่ยมีแค่ สองคนสมมตินะครับตัวเลข เขาก็เอาหนึ่งเอา เมื่อกี้ค่าลงทุนห้าแสนบาทเนี่ยหารด้วยสองคน ก็ตก เฉลี่ยคนละสองแสนห้า ถ้าเฉลี่ยสูงเนี่ยเขาบอกว่าลงทุนไม่คุ้มนะครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าจะไปเก็บเงินจากเกษตรกรนะครับหมายถึงว่าเป็นวิธีการคำนวณว่า จะลงทุนเข้าไปในที่ใดเนี่ย ต้องมีเกษตรกรมากพอสมควรเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าน้อยไปเนี่ยมันไม่คุ้มอ่า เขาก็มีเกณฑ์ว่าถ้าเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสักคนละหัวหัวหนึ่ง ไม่เกิน แปดหมื่น บาทนั่นคือคุ้มค่านะครับในการที่จะเดินสายไปให้เดินไฟไปให้นะครับแต่ถ้าเกษตรกรน้อยเนี่ยลงทุนมากเนี่ยก็ไม่คุ้มก็อาจจะต้องไปเลือกพื้นที่อื่นที่ที่มีเกษตรกรมากกว่านะครับเพื่อที่จะให้ลงทุนเท่ากันเนี่ยจะได้ผลประโยชน์ให้กับ เกษตรกร หลายคนมากกว่า นี่คือเกณฑ์ของทางไฟฟ้าเขานะครับซึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็มี โครงการที่ทางไฟฟ้าเขาเตรียมจัดเข้าโครงการไว้แล้วครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ยอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเกือบเกือบสี่สิบแห่งสี่สิบโครงการด้วยกันนะครับในสิบหกอำเภอ แล้วก็มีครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์เนี่ยประมาณสัก หนึ่งพัน ครัวเรือนนะครับ แล้วก็รอที่จะจัดเข้าโครงการอีกประมาณอีกสี่สิบแห่งเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยใช้เงินประมาณสัก รวมๆห้าสิบล้านเหมือนกันนะครับห้าสิบล้านบาทเป็นเงินลงทุนของทางการไฟฟ้าเขาเองนะครับ ก็เกษตรกรไม่ต้องจ่ายอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการเปรียบเทียบการลงทุนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการขยายเขตไฟฟ้านะครับดังนั้นเนี่ยถ้า พื้นที่ใดที่ ประสงค์นะครับในเรื่องของการขอขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตรเนี่ยก็สามารถติดต่อได้นะครับเพื่อที่จะ ขยายเขตไปแล้วก็จะได้ นำไฟฟ้าไปใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตการเกษตรต่อไปนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ใน การดำเนินการเนี่ยแหละครับก็คงต้องผ่านทาง ผู้นำท้องถิ่นท้องที่แล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับเพื่อที่จะให้มีการรวบรวมโครงการแล้วก็เสนอมาที่จังหวัดโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไฟฟ้าภูมิภาคของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ เมื่อ เอ่อพูดถึงไฟฟ้าแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็จะมีเรื่องของบ่อบาดาลนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเรื่องบ่อบาดาลเนี่ยก็ถือว่าใครที่จะเจาะบ่อบาดาลเนี่ยก็ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าการเจาะบ่อบาดาลนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการนำน้ำที่เป็นน้ำ ธรรมชาติเนี่ยนำขึ้นมาใช้ แล้วถ้าไม่มีการควบคุมเนี่ยต่างคนต่างสูบมาใช้เนี่ยน้ำเหล่านั้นเนี่ยก็จะหมดไปนะครับดังนั้นเนี่ย ในการควบคุมทั้งเครื่องขนาดปั๊มขนาดของเครื่องสูบน้ำ ปริมาณของการสูบเนี่ยต้องมีการควบคุมนะครับซึ่งผู้ที่ควบคุมเรื่องนี้ก็คือกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ดังนั้นเนี่ยการทำเจาะบ่อบาดาลทุกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยต้องมีการขออนุญาตนะครับ เพราะว่า จะได้ควบคุมกันได้ชัดเจนขึ้นนะครับว่าใคร เจาะบ่อเล็กบ่อใหญ่ ลึกเท่าไหร่แล้วก็สูบน้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะได้มีการควบคุมปริมาณการใช้ การขออนุญาตนั้นเนี่ยก็ สามารถแจ้งขออนุญาตได้ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับ ซึ่ง การ ดำเนินการขออนุญาตนี้ก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเพราะว่า ในเรื่องของน้ำบาดาลนี้เนี่ย เขาก็ดูตามความลึกนะครับถ้าน้ำที่เจาะลงไปถ้าเป็นบ่อน้ำตื้นนี่ไม่ต้องนะครับเขาดูจากความลึกจากผิวดินเนี่ยถ้าเจาะลึกแล้วไปใช้น้ำลึกเกินสิบห้าเมตรเนี่ยเขาถือว่านั่นคือน้ำบ่อน้ำบาดาลนะครับลึกเกินสิบห้าเมตรดังนั้นเนี่ยลึกเกินสิบห้าเมตรก็ต้องขออนุญาตนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการขออนุญาตก็ใช้เวลาไม่นานครับเขาจะพิจารณากัน สองวันสามวันแล้วก็ถ้ามากสุดก็ไม่เกินสองสัปดาห์นะครับซึ่งเขาก็มีแล้วแต่ขนาดเพราะว่าถ้าขนาดบ่อใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องอำนาจในการอนุมัติเนี่ยก็ต้องขึ้นไปในหน่วยเหนือของเขาขึ้นไปอีกก็ต้องใช้เวลา มากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในช่วงเวลาไม่เกินสองสัปดาห์ก็จะอนุญาต แล้วก็มีค่าธรรมเนียมก็ไม่มากนะครับ ถ้าบ่อสามนิ้วเนี่ยก็ค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาทนะครับบ่อไม่เกินหกนิ้วเนี่ยก็ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าบ่อแปดนิ้วบ่อใหญ่เนี่ยก็หนึ่งพันบาทนะครับนี่คือค่าธรรมเนียมนะครับก็เป็น กติกาที่จะต้องมีการขออนุญาตนะครับแล้วก็ควบคุมการใช้ แล้วก็ใบอนุญาตเมื่อได้รับแล้วเนี่ยก็จะใช้น้ำไปได้ประมาณห้าปีที่เหลือก็ต้องต่อใบอนุญาตด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของบ่อบาดาลที่ ถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่เกษตรกรก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับถ้าพื้นที่นั้นเนี่ยมี น้ำบาดาลอยู่เนี่ยก็ถือว่าเจาะปั๊บก็ได้ใช้เลยนะครับ แต่ไม่เหมือนกับไม่คือไม่ไม่ต้องรอ ขุดสระแล้วขุดสระยังไม่รู้ว่าจะมีน้ำ มาเข้าสระหรือเปล่าเลยนะครับหรือไม่ก็ รอน้ำฝนก็อาจจะฤดูแล้งก็ใช้ ให้ใช้การไม่ได้อีกนะครับในการเพาะปลูก ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับของเกษตรกรทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขอคำปรึกษาได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทั้งเรื่องของ บ่อบาดาลทั้งเรื่องของ การขยายเขตไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้ามีข้อสงสัย แล้วก็อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ แจ้งขอได้นะครับ ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดหรือไม่ก็ ที่ เกษตรจังหวัดก็ได้นะครับเกษตรอำเภอก็ได้เกษตรตำบลก็ได้นะครับแล้วเขาก็จะ ให้ข้อมูลกับท่านได้นะครับ กลับมาเรื่องของโควิด สิบเก้า กันนิดหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อของประเทศเมื่อวานนี้เนี่ยจำนวนผู้ป่วยเนี่ย เมื่อวานนี้สูงขึ้นนะครับ ทะลุ สองหมื่น คน ก็เป็นการตรวจแบบ พี ซี อาร์ นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คนด้วยกัน แล้วก็ผู้เสียชีวิตสูงขึ้นอีกนะครับเป็นสามสิบเก้าคนเมื่อวันก่อนเนี่ยสามสิบห้า แล้วก็ตรวจ เอ ที เค ก็มีผู้ป่วยอีกประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้า หนึ่งหมื่นหกพัน คนครับไม่ใช่ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหกพัน คน เมื่อรวมทั้ง พี ซี อาร์ และก็ตรวจด้วย เอ ที เค เนี่ยก็คือผู้ป่วยทั้งคู่เนี่ยนะครับ ก็ ยอดก็ เอ่อ สามหมื่นแปดพัน คน ก็ถือว่า เอ่อเกิน สามหมื่น มาใกล้ๆจะ สี่หมื่น แล้วนะครับต่อวัน ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ กระทรวงสาธารณสุขได้ยกระดับขึ้นมาเป็นระดับสี่อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าต้องเป็นระดับที่ต้อง ต้องเฝ้าระวังกันหนักเลยนะครับเอ่อถ้าตัวเลขขนาดนี้เนี่ยนะครับ ส่วนจังหวัดอุบลของเรานะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอ่อเมื่อวานนี้ก็ลดจากเมื่อวันอังคารนิดหนึ่งนะครับ เอ่อห้าร้อยสามสิบเอ็ดคนยังคงเป็นห้าร้อยอยู่นะครับอันนี้ห้าร้อยคนเนี่ยรวมทั้ง การตรวจแบบ พี ซี อาร์ แล้วก็ตรวจแบบ เอ ที เค รวมทั้งสองอย่างแล้วนะครับเมื่อวานนี้ห้าร้อยสามสิบเอ็ดคน ซึ่งในห้าร้อยสามสิบเอ็ดคนนี้เนี่ยเมื่อดูในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยครับถามว่าคนที่ป่วยใหม่เนี่ยเมื่อวานนี้ห้าร้อยกว่าคนเนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างนะครับ อันที่หนึ่งมีมีมีทุกกลุ่มเลยนะครับ ในห้าร้อยคนเนี่ย มีทั้งที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับที่เป็นผู้ป่วยใหม่ แล้วก็ผู้ที่ฉีดเข็มหนึ่งแล้วเข็มสองแล้วเข็มสามแล้วก็ยังมีนะครับที่อยู่ในห้าร้อยคนเนี่ยก็ยังติด โควิดอยู่นะครับ ก็เป็นที่ยืนยันแน่นอนนะครับว่าพ่อแม่น้องครับฉีดวัคซีนเนี่ยวัคซีนไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อโควิดนะครับอันนี้อันนี้ชัดเจนนะครับพ่อแม่น้องครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่วัคซีนเนี่ย เป็น ภูมิคุ้มกันที่ทำให้เมื่อเราติดโควิดแล้วเนี่ยอาการเราจะไม่รุนแรงอันนี้คือ สิ่งที่ย้ำกระทรวงสาธารณสุขหรือคุณหมอเนี่ยได้ย้ำอยู่โดยตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มสามเข็มแล้ว ชะล่าใจประมาทกาดตกนะครับนึกว่าไม่ติดฉีดแล้วเนี่ยไม่จริงนะครับไม่ได้นะครับ ฉีดแล้วก็ต้องระมัดระวัง นะครับไม่ให้ติด เพราะว่าเราติด เชื้อแล้วเนี่ยเราอาการน้อยก็จริงครับแต่คนที่อยู่ในครอบครัวเราที่เป็นผู้สูงอายุที่เป็นเด็กอ่อนที่เป็นผู้ มีโรคประจำตัวเนี่ยเขาจะอันตรายเลยนะครับเพราะไม่ต้องครับเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียว นะครับเราอาจจะติดแล้วไม่รุนแรงแต่ เป็นเราเป็นคนนำเชื้อไปติดคนในครอบครัวซึ่งมีภูมิคุ้มกันน้อยกว่าเราเนี่ยเขาก็จะมีอาการรุนแรงได้นะครับพ่อแม่น้องครับ ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้ เราก็ยังต้องยกการ์ดสูงนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยให้ได้มากที่สุดนะครับ ในเมื่อวานนี้ก็ยังมีคลัสเตอร์ที่ เอ่อเกิดจากการเล่นการพนันอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับดังนั้นเนี่ย ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับเล่นการพนันเนี่ยผิดกฎหมายแน่นอนนะครับแล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อสูงเลยนะครับเพราะว่าในวงการพนันเนี่ย หน้ากงหน้ากากก็ไม่ได้ใส่นะครับแล้วแถมมีการตะโกน มีการเชียร์มีการ อยู่ใกล้กันหัวสุมกันหน้าแทบจะชนกันเลยนะครับลงไปเล่นการพนันเนี่ย ก็ขอให้งดให้เลี่ยงเลยนะครับ แล้วก็การรวมกลุ่มสังสรรค์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ ในการยกระดับเป็นระดับสี่เนี่ย การเตือนภัยเป็นระดับสี่เนี่ยเขาห้ามเขาให้งดการรับประทานอาหารร่วมกันซะด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นการสังสรรค์ยิ่งแล้วกันไปใหญ่เลยไม่ได้เลยนะครับยิ่งยิ่งหนักเลย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งครับพ่อแม่น้องครับวันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพอกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
ผู้ว่าอุบลเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแลสุขภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาลดกันคนละครึ่งโดยการลดหวานครึ่งหนึ่งลดมันครึ่งหนึ่งลดเข้มครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินอยู่ในแต่ละมื้อเป็นประจำเพื่อให้ห่างไกลโรคภัยเงียบเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงและโรคหัวใจเพื่อสุขภาพที่ดีของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อ เริ่มได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปด้วยความปรารถนาดีจากท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี